เป็นได้แบบว่าตะกี้น่ะแบบบ่มีข้าวมีน้ำบ่
โดย
อืมอดข้าวบ่
โดย
เอออดข้าวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เด้ซะ
ตอนนี้ก็โอ๊ยคือกัน
อดคือกัน
โดย
เบิดแล้วข้าวนะ
เบิดแล้ว
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยเออข้าวเพิ่นเบิดแล้วได้เนาะนี่ลองเบิ่งดูฮะบ่ย้านมันเกี่ยวมุ้งบ่
บ่รู้คือกัน
<laughs> ระวังเด้อระวังมันเกี่ยวมุ้งเด้อโอ้ โอ้เวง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 อยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ผากกระแตหน้าไปทางใดเบิดเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันเลยอ่าบ่อนนอนของเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะเออเอาออกมาออกมาซั่นเนาะนี่โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านดอนปลาไหลอ่าว่าแล้วก็มากับบ่าวแสนเพิ่นพอดีว่าคือมื้อนี้น่ะทางบ่แสนเพิ่นน่ะได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็คืออ่าบ่แสนเพิ่นซื้อข้าวเนาะอาจะเป็นแบบอ่าแนวอยู่แนวกินแบบประเภทพวกขนมนมเนยแน่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามามอบให้กับครอบครัวของน้องแอนนาเนาะอ่าน้องนาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าบ่จิตเองก็ถือเครื่องถือของมาใส่เพิ่นมื้อนี้ก็ได้ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยอ่าว่าอยู่ที่เฮือนของน้องแอนนาเพิ่นนี่ใกล้กันกับอ่าน้องอ้อเนาะน้องอ้อนี่ก็บ่จิตเองก็บ่เคยอ่ามาจักเทื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็บ่เคยสัมภาษณ์ <laughs> เพิ่นจักเทื่ออ่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่จิตเองก็สิถือเอาโอกาสนี้เนาะอ่ามาถามไถ่ทางน้องอนาอ้อเพิ่นอ่าในเมื่อแบบว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่าดังใหญ่ดังเตอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่จิตเองเด้อเนาะพ่อพี่น้องสิอ่าพาทุกคนอ่าไปอัปเดตเบิ่งเฮือนของน้องอ้อแล้วก็อ่าถามไถ่เบิ่งทางน้องอ้อเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดมาจังใดเนาะพ่อพี่น้องบ่ฮู้แต่บ่จิตเองนี่แหละเนาะอันนี้ก็ได้โอเคเด้อเนาะพ่อพี่น้องไปติดตามรับชมนำกันได้เด้อเนาะโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้แหละก็ตอนนี้ก็อยู่ตัวหน้าเฮือนของทางน้องอ้อเพิ่นอ่าบริเวณพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่แถวอ่าใกล้ๆเฮือนเพิ่นเด้อเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยอันน่ะเข้ามาทางนั้นเนาะพ่อพี่น้องเข้ามาอ่าข้างนั้นก็อ่าแคมทางก็จะเป็นทางเส้นใหญ่เลยแหละพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ป้าโตลองเบิ่งเอาขนมก่อนพี่น้องเอ้ยขนมนี่ก็คือว่าได้ซื้อที่รถว่าแล้วก็อ่าเอาไปกินตอนเวลาอยากกินข้าวว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพราะว่าบ่ฮู้เด้บ่ฮู้ว่าเฮือนน้องอ้อเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันกับเพื่อนที่ว่าบ่เซนเพิ่นถือมาเนาะถือของมาให้ก็เลยเอาขนมอ่าที่รถนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่านี่เด้เนาะพ่อพี่น้องป้าโตอ่าน้อยนาเนาะพ่อพี่น้องมักเขียบเนาะอ่าน้อยนาคือมักเขียบ นี่เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าโตแม่เฒ่าเอ้ยสบายดี
เออสบายดี
เป็นจังไดนี่ฮะ
เออ
ให้เฮือนเจ้าน่ะ
ฟังเราก็ได้ยินอยู่เป็นรอยเลยลูก
ฮะ เป็นรอย
เออ
โอ้
เป็นรอย
เฮือนอยู่ไสเฮือนนั่น
เออ
เฮือนแม่เฒ่าอยู่ไส
ฮะ
เฮือนแม่เฒ่าบ่อันนี้น่ะ
ลูกพายไปนะ
ลูกไผไปนะ
อืม
โอ้
อยู่นำลูกสาวลูกสาวเป็นไม้
บ่
ลูกสาวก็เป็นไม้บุญหัว
ให้เฮือนเจ้าน่ะ
ลูกสาวมัน
โอ้เฮือนเจ้าบ่นี่
เงินลูกไผ่นี่
เออ
เงินแม่หลังนั้น
โอ้ลูกไผ่
จนนั้นที่ลูกสาว
โอ้เป็นนั่นน่ะ
เออ เออ
อันน่ะเสียว่าจังไดเป็นย่าของน้องอ้อบ่
ฮะ
เป็นนี่ไดเป็นพี่น้องกันกับน้องอ้อนี่เนาะ
บ่ได้ยิน
เออเราบ่ได้ยินพี่น้อง
คำบ่ดีเราบ่ได้ยิน
โอ้โดยโดยเป็นจังไดแขนน่ะนี่เป็นยังอันนี้
อืม
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เป็นยังอันนี้
มือนี่คุณธรรมชาติลูกล่ะ
ฮะ
คุณธรรมชาติ
ว้าวไป
เกิดมาให้โลด
โอ้บ่ได้เจ็บบ่
มือนี่ บ่บ่เจ็บหยังฮะ อ่อนอยู่ฮะ
เอ
นิ้วอ่อนอ่อน
อ เบิ่งหาขออนุญาตขออนุญาตบ่เป็นหยังบ่
บาโลด เออ
โอ้นี่เลยพี่น้องสุดกุมลุ่มไปดีได้
บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดบ่ได้เจ็บหยังบ่ได้มีหยัง
โอ้ โอ้เนาะ
เออ
หากก็เคยเห็นเนาะทางบ่จิตเองก็ได้
ลูกชายก็เป็นไม้
ลูกสาวก็เป็นไม้ผัวตาย
ผัวตายลูกชายก็ดี เลี้ยงลูกสามคน
โอ้ เลี้ยงลูกสามคนแม่น่ะ
อืมลูกเพิ่นสามคน
โอ้ลูกคนสามคนเนาะ
อืม
โอ้นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวสิถามมึงทางน้องอ้อเพิ่นเพราะว่าอ่าคือทางแม่นี่บ่ได้ยินเนาะนี่เนาะ
เออบ่ได้ยิน
<laughs> โอ
เขาว่าดังก็ได้ยินอยู่
้ เอ
คำดังก็ลีได้ยินคำจำได้จำหนึ่งบ่ได้ยิน
อ อืมโดยโดยโดย
เออ
นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา อ่าเงินนี่เพิ่นพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ก่อนอ่าพี่น้องเอ้ยเด็กๆน้อยๆบ่จิเองก็ได้บ่มีเงินเนาะแต่ว่าเห็นทางแม่เฒ่าเพิ่นนี่ก็อ่าอยากให้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเบิ่ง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  กินข้าวได้บ่
นั่งบ่กิน้
โอ ยังยังเอาเอาเอาอ่าพอได้เออ
เอาก็โมขอบใจเด้อลูกเด้อบุญข้ามน้ำชูลูกเด้อ
โดยโดย โอ้สาธุสาธุเนาะ
อาถูกเป็นเจ้าเป็นนายลูกหลาน
<laughs> เออเอาเอาสาวเนาะเดี๋ยวขอไปหาทางน้อง
เออ
น้องอ้อเพิ่นก่อนเด้อ
เออ
โอเคโอเคโอ้ฝนตกแห้งได้เมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
โอ้โดยโดยพี่น้องป้าโต มาแบบบ่จักหยังเลยนะบ่จิตเองก็ได้เนาะพอพี่น้องบ่จัก <laughs> เพราะว่า บ่ได้เคยเข้ามาจักเทื่อเลยพี่น้องไกลไปไกลมาเนาะอ่าคือในเฮือนในชานอ่าในบ้านในช่องของข้อยเต้าก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพอมาเบิ่งนี่ก็ป้าโตเฮือนดังบักไงบักเตเนาะพ่อพี่น้อง ป้าโตเห็นแล้วก็ โอ้ดีใจน้ำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง มาถามบ่แสนเพิ่นบ่จิตเองก็ลงหน้าลงดังอยู่เอ้าเพิ่นผู้ใดนี่ผู้ใดมาเฮ็ดไปซะ <laughs> บ่จักเด้ซะเนาะพ่อพี่น้อง อ่านั่นแหละนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นทางอันน่ะนี่เด้พี่น้องถือของมาช่วยบ่แสนเพิ่น นี่นะเห็นบ่อ่าจะเป็นทั้งข้าวนี่ อ่าทั้งแนวอยู่ในกินน้ำในเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาเอาให้เพิ่นถามไทยกันรถเดี๋ยวบ่จิตเองสิเข้าไปหาทางน้องอ้อเนาะ น้องอ้อว่าซั่นเนาะอีดาสบายดี
สวัสดี
เออ เบิ่งดูพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยมาจักเทื่อว่าซั่น อืมอีดาจักปีแล้วนี่เหรอ
เก้าปี
เก้าปีบ่
โดย
โอ้เก้าปีให้อยู่เฮือนคนเดียวนี้
โดย
โอ้ให้แม่ได้ซะ
แม่ออกนา
แม่ออกนา
โดย
พ่อได้ซะ
พ่อก็อยู่นา
พ่อก็อยู่นาบ่
โดย
ออกไปนาเบิดเนาะอันนี้เฮือนของเจ้าเองบ่เนี่ย
โดย
โอ้มีน้องมีหนุ่มจักคนน้องล่ะฮะ มีเอ้ยน้องอยู่บ่
มีแต่เอื้อย
มีแต่เอ้ย
โดย เอื้อยคนเดียว
ใหญ่แต่เอ้ยนะ
เอื้อยใหญ่ประมาณจักปีวะ
ประมาณจักปีเนาะ
ประมาณสิบเก้าปี
ประมาณสิบเก้าปีเพิ่นอยู่บ้านอยู่บ่
เพิ่นเพิ่นไปไทย
เพิ่นไปไทย
โดย
โอ้เอาเอาไอ้อันน่ะเอาขนมมาต้อนมานี่
โดยขอบใจ
โดยโดยโดย พาตัวอันนี้ก็จะเป็นบอนอยู่บนอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยนี่เนาะ
โดย
อืม นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องไกลบ่นาน่ะ
ก็บ่ไกลปานใด
บ่ไกลปานใดติ
โดย
อืมพากันกินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
โดย
อืมคือน้องอันน่ะอ้อนี่เข้าโรงเรียนแล้ว
ยัง
บ่ยังบ่เคยเข้าได้บ่
โดย
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดผู้ใดอันน่ะมาเห็นทมิตบ่อีหล่ะ
บ่าวเชียงน้อย
บ่เชียงน้อยบ่
โดย
อืม บ่เชียงน้อยตะกี้ทั้งน้องเองเฮ็ดหยังมื้อนั้นน่ะเพิ่นจึงเห็นนะ
อืมได้วะ
มื้อที่ว่าบ่เชียงน้อยมาหาทมิตน่ะ
อ๋อห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม
โดย
ห่อข้าวต้มอยู่ไส
ห่อข้าวต้มอยู่วังนี่แหละโตโกขามยังบ่ได้บัก
โอ้อยู่นี่กกขาบ่อยู่นี่
โดย
เออ ป้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตะกี้ก็อ่า บ่แล้วก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องคือทางน้องเพิ่นนี่ก็ อ่าเป็นเด็กน้อยเนาะแต่ว่า <laughs> อ่าเว้าเก่งเนาะเอาอีหล่างับไปอีกสักหน่อยเนาะอ่าเดี๋ยวอ่า อืมอ่าคือทางบ่าวเชียงน้อยเพิ่นมาพ่อเนาะอ่าทีแรกจากนั้นมานี่ก็ อ่าไล่เฮือนบ่เฮือนของน้องบ่นี่นะ
โดย
เออทางบ่าวพามีบ่
โดยโอพามีกับสารพรกับสนวน
อ่า โอ้ บ่ได้ก็ที่ว่าว่ามานี่ก็คืออันน่ะได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืมเป็นจังไดดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อืม ตะกี้น่ะเป็นจังไดตะกี้น่ะเฮือนเฮือนน่ะแบบนี้เลยบ่
โดย
อ๋อคือได้ยินข่าวว่าตะกี้อยู่พูนแม่นบ่
แม่น
ตะกี้อยู่คือว่าอยู่พุ่นว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
ได้ย้ายมาแม่นบ่
โดย
อืมเออนั่นแหละนั่นแหละคือทางบ่จิตเองก็อ่าครั้งแรกเลยแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าได้มาเนาะก็เป็นได้แบบว่าตะกี้น่ะแบบบ่มีข้าวมีน้ำบ่
โดย
อืมอดข้าวบ่
โดย
เอออดข้าวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เด้ซะ
ตอนนี้ก็โอ๊ยคือกัน
อดคือกัน
โดย
เบิดแล้วข้าวนะ
เบิดแล้ว
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยเออข้าวเพิ่นเบิดแล้วได้เนาะนี่อ่าแต่เป็นแบบข้าวซื้อเอาบ่
โดย
อืมแต่ว่าหน้าที่เฮ็ดอยู่เด้ซะคือว่าไปนาอยู่ได้บ่หลายบ่
โดย
อืมได้บ่หลายว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องก็มีแต่ว่าทางน้องเองก็อยู่เรือนอ่าถ้าพ่อกับแม่
โดย
อืมคืออันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอันน่ะอ่าเฮ็ดให้นี่ก็ป๊าดโตถือว่าสุดยอดเลยหรือว่าเป็นจังไดเรือนนี่ยังอันน่ะยังอ่าพอเบิดแล้วบ่งบนี่ล่ะ
ยังบ่พอ
บ่พออิหยังแหน่บอกอยู่บ่รู้อยู่บ่
ยังบ่รู้คือกัน
บ่บ่รู้คือกันติ
โดย
แต่ว่าคืองบในการเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่ยังยังบ่ทันได้เพียงพอเด้นี่เนาะ
โดย
อืมอยากให้แล้วไวๆอยู่บ่
โดย
<laughs> เออนอนเรือนแบบนี้มานี่ตั้งแต่จำความได้เลยแม่นบ่
โดย
อืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอืมแล้วก็อยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่อีหล่ะ
อยากเข้า
อยากเข้าอยู่ตั้งแต่ใหญ่มาตั้งแต่จำความได้นี่ยังบ่เคยเข้าโรงเรียนเลยบ่
โดย
อืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็อันน่ะแม่เฒ่าเพิ่นนอนอยู่ตารางเพิ่นเป็นแบบใดกับน้อง
เพิ่นเป็นหญ้า
โอ้เพิ่นเป็นย่ามือเพิ่นอ่าบ่มีนี่เนาะ
โดย มือเพิ่นกูด
มือเพิ่นกุด
โดย
อืมบ่ได้ก็เราบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ยบ่จิตถามว่าแล้วเป็นย่าบ่ว่าซั่นน่ะแม่นแล้ว <laughs> เราบ่ตอบเนาะผมกินนี่เออนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าสุดยอดดีๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางคณะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่อีด่านี่ฮะ
โดย
อืมเป็นผู้ใหญ่ทางไหนก็
ผู้ใหญ่ทางเมืองนอก
โอ้ทางเมืองนอกพุ่น
โดย
ผู้ใดเอามาให้น้อง
สาวลำพน
สาวลำพร
โดย
อืมแต่ว่าคือทางเรื่องฟืนไฟนี่มีแล้วบ่
ยังบ่มี
ไฟไฟฟ้านี่ยังบ่ทันมี
โดย
อืมไดไดน้ำนี่ก็ใช้น้ำใช้เดะนี่
ใช้นำป้า
ใช้น้ำประปบ่
โดย
คือการเจาะน้ำเจาะในนี่ยังบ่ทันได้มีเด้นี่เนาะ
โดย
อืม แสดงว่า อ่ายังบ่ทันได้มีหลายสิ่งหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ คือว่าแหละค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ อืม พ่อกับแม่นี่อายุจักปีแล้วล่ะ
แม่อายุสี่สิบ
ประมาณประมาณสี่สิบ
โดย
อืมพ่อได้ซั่น
พ่อสามสิบแปด
พ่อสามสิบแปด
โดย
โอ้ นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่เคยอันน่ะมาจักเทื่อเด้ซะเนาะ <laughs> บ่เคยมาจักเทื่อก็เลยอันน่ะถือเอาโอกาสนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาถามไถ่เบิ่ง อืมแต่ว่าปัจจุบันนี้คือทางน้องเฮ็ดหยังแหน่ซะอยู่เรือนอยู่ซานนี่หึ
อืม ล้างถ้วยไว้ให้แม่ ก็นึ่งข้าวไว้ให้แม่
นึ่งข้าวท่าบ่
โดย
นึ่งข้าวท่าแม่อยู่
โดย
อืมแต่ว่าทางบ่เสียงเพิ่นได้เข้ามาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ได้เข้ามาเลย
โดย
อืมมีแต่บ่าวพามีเพิ่น
โดย
เพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นมาอยู่บ่
ก็บ่ได้มา
อืมบ่ได้มาหลายมื้อเติบแล้ว
โดย
เออ โอ้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยคือเรื่องอันน่ะข้าวกินของทางอันน่ะน้องอ้อเพิ่นอ่าก็บ่มีแล้วเนาะ
โดย
อืมอยากได้อยู่บ่
อยากได้
<laughs> อ่าหลักๆเลยก็ข้าวเลยแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า อืมบ่มีอยู่เดี๋ยวนี้นะเนาะพ่อพี่น้อง อ่าแต่ว่า ประเภทพวกแฮ่พวกชายได้ซะน้องมีเบิดแล้วบ่นี่ยังบ่ทันมา
ยังบ่มี
เออ
พวกแร่พวกทรายก็ยังบ่พอคือกัน
แฮ่ชายก็ยังบ่พออยู่
โดย
อืมแล้วสร้างเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ซะ
ยังเอาอิหยังขึ้นเราก็บ่รู้
อืม นี่เด้พี่น้องเอ้ย กับประเภทพวกปูนนี่ยังเนาะน้องเนาะโอ้ยังหลายเด้พี่น้อง ยังหลายแนวอยู่แต่ว่าเฮือนของเพิ่นนี่คือสิมันคือสิเหนียวอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้อง อ่าไม้เพิ่นตั้งขึ้นตั้งขึ้นโลดเนาะอันนี้ก็ได้ใครอยู่แถวดงอ่าใกล้ๆดงเห็นอยู่เนาะอ่ามันมีไม้ ตามโรงงานเขาพี่น้อง แต่ที่ที่ที่ทางนี่คือเป็นที่ของน้องบ่
โดย
ที่ของน้องเองเลย
โดย
อืม อ๋อๆๆเนาะพ่อพี่น้องมีแต่ว่า อ่าหลายท่านอยู่ในนี่เนาะผู้ใหญ่เพิ่นช่วย อืม มีแต่แบบอ่าผู้ใหญ่ทางเมืองนอกนำแน่อ่าบ่จิตเองก็บ่จักดอกเนาะพ่อพี่น้อง เอ่อแต่ก็อ่าดีใจนำน้องนี่แหละที่ว่ามีอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าจังใดก็มีแต่ว่า อ่าตั้งใจให้แหละ อ่าช่วยเฮ็ดเวียกช่วยแม่ บ่จิตเองก็คือว่าน้องพ่อพี่น้องก็อยากอันน่ะมาหาทางน้องเพิ่น อ่าได้อยู่คันว่ามีโอกาส อ่าถ้าหากว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้ก็ อ่ามาคือเก่าน้องพ่อพี่น้องเอ้ย อืมอยากให้มาเรื่อยอยู่บ่
โดย
เออ เอ่ออันนี้เนี่ยจะเป็นทั้งนาถ้วยบ่วงถึงเนาะแม่นเบิดบ่อืม นี่เด้พี่น้องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำทาพ่อทาแม่เพิ่นก็ได้ แต่ประเภทพวกกนาเฮือนซานด้านแป้นนี่ก็อันน่ะมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นแล้วเนาะพ่อพี่น้อง อืม ก็ ยังเหลือแต่แบบว่า อ่าประเภทพวกปูนพวกประสังน้ำแน่เนาะพ่อพี่น้อง เฮาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าทาง อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นก็อ่าสามารถติดต่อ มาทางทีมงานได้เนาะพ่อพี่น้อง อืมอยากจะช่วยเพิ่นอยู่เฮือนหลังนี้ได้ใส่ดาฝนตกมาบ่ได้หัวบ่นี่
กะรั่ว
หัวอยู่บ่
โดย
เออเมื่อ
ฝนตกค่ะถ้าฝนตกมาแรงก็มันสิพาเปียกเบิดเลย
เออเมื่อคืนนี่เป็นจังไดเมื่อคืนนี่ตกอยู่บ่ทางนี้
ตก
แฮงบ่
โดย
แฮงเนาะเมื่อคืนนี่ก็ตกแฮงคือกันพี่น้องอยู่ทางบ้านบ่จิตเนาะ อืม ฝนตกมาก็หัวว่าซั่น ตกเปื้อนบ่ได้แถวนี้เนาะ
โดยเปียกเบิดเลย
เปียกเบิดได้พี่น้องอ่าตามบริเวณนี้ เอาอดเอาใส่ละ <laughs> อ่าสามชาเฮือนซันอ่าแล้วเนาะ
โดย
อืมแต่กี้น่ะแบบ อ่าข้าวน้ำซ้ำปลากินก็อดเนาะ
โดย
อ๋ออดได้ประมาณจักมื้อหรือว่าแบบมีบ่มื้อหนึ่งที่ว่าบ่ได้กินดีๆล่ะ
มื้อมีมื้อหนึ่งก็บ่ได้กินอีหลีเลยบ่มีข้าว
บ่มีข้าวบ่
โดย
อ่าบางทีก็บ่ได้กินดีๆเลยเนาะ
โดย
อืม พ่อกับแม่ก็บ่จักความอันน่ะหามาแม่นบ่
โดย
ยากอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าเฮ็ดอยู่นาก็ได้มันหัก มันได้บ่หลายติ
โดย
ฮู้นำเพิ่นอยู่บ่ว่าปีหนึ่งได้จักสอบ
ยังบ่รู้
บ่ฮู้บ่ <laughs> แต่เก่าก็คือเว้าแน่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือทางน้องเพิ่นก็ ยังน้อยอยู่ยังบ่จักนำแน่แต่ว่าแต่ละปีนี่เบิดคุปีเคยไปขออยู่บ่
โดย เคย
ไปขออยู่ไส
ไปขออยู่แถวบ้าน
โอ้หาขอหาขอเขาอยู่นำบ้านนี้
โดย
อืมเขาเจ้าก็ให้อยู่บ่
ให้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่งหรือสองนี่แหละ
เฮือนหนึ่งนะ
โดย
เออเฮือนหนึ่งเพิ่นให้อยู่ อืม คือสมมุติว่ามันบ่มีข้าวเดี๋ยวนี้เด้ซะยังสิไปขออยู่บ่
โดย
ยังสิไปขออยู่ติ
โดย
โอ้แถวตามมันน่ะบ้านเฮาเองเลยเนาะแม่นบ่
โดย
อืมแล้วมีแบบของไปแลกเปลี่ยนอยู่บ่อีล่ะ
บ่มี
อืม คือเฮาน่ะไปแต่ละเฮือนนี่คือเพิ่นก็ให้กูเฮือนอยู่บ่
โดย
ให้กูเฮือนอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า คือทางอันน่ะ อ่าบ้านเฮาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่า อ่ากล้าไปก็ได้อยู่หั้นแหละแต่ว่าเอาจริงๆก็มีของไปแลกเปลี่ยนแฮ่งแฮ่งโอเคเลยเนาะ <laughs> หาน้ำแม่เนาะตอกน้ำน้องก็ได้เนาะอืมเอาไปแลกข้าวก่อนว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังหลายบ่หรือว่าเบิดเลยบ่มีจักมิดเลยข้าวเดือน
ก็ยังบ่มีปานใด
โอ้ยังมีอยู่หักบ่หลาย
โดย
มีอยู่หักบ่หลายเนาะพ่อพี่น้อง
มีอยู่ประมาณสองถ้วย
ประมาณสองถ้วย
โดย
ข้าวกินอยู่นี่นี่ได้
โดย
อืมพี่น้อง สองถ้วยนี่ สามคนกินบ่
โดย
คืออยู่เฮือนนี่คือสามคนแม่นบ่
แม่น
อืมเอื้อยไปไทย
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดงานหยังอะ
ไปเฮ็ดงานโรงสี
เฮ็ดงานโรงสี
โดย
โรงสีข้าวนี้
บ่แม่น
<laughs> งานโรงงาน
โดย
เอองานโรงงานคืออยู่ได้พี่ดอกเอ้ย เออแต่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้เดือนละเท่าใดอีกล่ะ
มันบากะฝากมาให้ห้าร้อย
โอ้ เดือนละห้าร้อย
โดย
อ้าวน้องพ่อพี่น้องเพิ่นก็บ่มีอีหลีเด้ซะเนาะนี่ ยากคือกันน้องพ่อพี่น้อง แต่เพิ่นโทรมาอยู่บ่
ก็โทรมาอยู่
โอ้ โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยบืนเพิ่นก็ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นมีครอบมีครัวแล้ว
โดย
เออ เพิ่นสร้างครอบสร้างครัวแล้วได้พี่น้อง
เพิ่นเพิ่นเว้าว่าถ้าเฮ็ดเรือนแล้วเดือนสิบสองเพิ่นสิมา
อืม มาเบิ่งแล้วก็ไปอันน่ะเฮ็ดงานอีกเนาะอ่ามาเบิ่งมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหลายปีแล้วเอ้ยนะ
ก็ไปได้หลายปีโดนเติบ
เออว่าแล้วก็ต่างมาดินน้ำพ่อน้ำแม่เลย
โดย
อ่านอกจากนั้นก็บืนต่อพี่น้องเอ้ยมาพักมาเซาหั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยเดี๋ยวนี้คือข้าวกินของน้องปัจจุบันนี้เลยเนาะ
โดย
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย ก็ สิว่าจังไดเนาะบ่จิตเองก็อยากอันน่ะช่วยทั้งน้องเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ก็คือว่าแหละยังอ่าบ่ทันมีคือกันเนาะพ่อพี่น้องอ่าช่วยส่ำที่ช่วยได้และก็ อ่าช่วยอ่าถ่ายคลิป อ่าเอาคลิปลงให้ทางอันน่ะ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันไปนี่แหละ อืม นั่นแหละแต่ว่า ข้าวที่ว่ายังอยู่เดี๋ยวนี้คือเป็นข้าวที่เพิ่นช่วยหรือว่าข้าวที่ว่าหาซื้อเองน้องล่ะ
ข้าวที่เพิ่นช่วย
เออ ข้าวที่ว่าเพิ่นนั่นล่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเนาะ
โดย
อืมตอนนี้ก็เบิดแล้วพี่น้องยังเหลือสองถ้วยหนึงเอาอีกบ่แลงก็จะว่าสิเบิดบ่จัก เออ
โดย
เอาๆๆน้องพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า อ่าเป็นกำลังใจให้และอีหล่าเนาะ
โดย
เออเอาเอาเอาก่อนสิอันน่ะจบคลิปกับพุ่นแหละปะพาละบ่าวอ่าไปเบิ่งเฮือนได้ไป อืม อ่าบ่อนผ้าห่มผืนนอนอีหล่าได้ซะมีครบเบิดอยู่บ่
ยังบ่มีครบ
ไปขอขอไปเบิ่งหน่อยหนึงเนาะ อ่าเบิ่ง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  เบิ่งเอาเข้าไปเลย เบิ่งดูพี่น้องเป็นจังได เอ
มีฮัลโหล
อ เออพัดลมฮะเบิ่งอวยมาดูหาพัดลมน่ะ โอ้ใส่ได้อยู่บ่คือบ่มีฝาทางนี้นี่
บ่มันก็ใช้บ่ได้ปานใด
บ่ของน้องเองบ่
โดย
เออบ่น้องของน้องบ่
โดย
โอ้ใส่บ่ได้บ่เป็นหยังคือว่าใส่บ่ได้เปิดลองเบิ่งดูฮะ บ่ย่านมันเกี่ยวมุ้งบ่
บ่รู้คือกัน
<laughs> ระวังเด้อระวังมันเกี่ยวมุ้งเด้อ โอ้ โอ้เวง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 อยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ผากกระแตหน้าไปทางใดเบิดเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันเลย อ่าบ่อนนอนของเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะ เออเอาออกมาออกมาซั่นเนาะนี่ก็ได้ เบิ่ง
ขอเหมือนนี้
เหมือนดิน อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปลงก่อนนี่แหละ เออ น้ำในเพิ่นใช้อยู่อันนี้เนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งดู ปอให้ทางน้องเพิ่นพามาเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน อ่าเฮือนใหม่เฮือนงามเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็จะเป็นทางเฮือนเก่าของเพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้องนี่เด้ อืม นี่เด้พี่น้อง โอ้ก็เบิดหลายเติบเลยพี่น้องเพื่อสิแล้วเนาะนี่ก็ แต่ว่ากองขี้ดินเฮดินทราย บ่มีเลยแม่นบ่ โอ้เข้ามาเอาเข้ามาเข้ามาทางใดเฉยแหละ
เข้ามาทาง
เข้ามาได้อยู่บ่
ก็ได้
ได้อยู่บ่โอ้ นี่เด้พี่น้อง ถือว่าใหญ่เติบหนึ่งเนาะหนึ่งสองสามสี่สามสี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่ สี่สี่สิบหก สิบหกเสาได้นี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าแม่นบ่วะ อ่าสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าเนาะ สิบห้าเสาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ปลาตัวกวางเติบหนึ่งใหญ่ดีเนาะพ่อพี่น้อง ปลาตัวอีหลาดีใจบ่นี่เนาะ
ดีใจ
ดีใจแฮงเด้นี่เนาะได้ซำนี้เนาะ
โดย
อ่าเพื่อสิน่ะได้ซำนี้ก็บ่ธรรมดาเด้เนาะน้อง
โดย
มีแต่คูนขี้ดินขึ้นสูงๆเลยซำนี้เนาะ
โดย
อ่าออกมาทางนี้ก็จะเป็นทาง อ่าในเรื่องทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพ่อพี่น้องเป็นห้วยบ่นั่นน่ะ
โดย
เป็นห้วยน้อยแม่นบ่
มันเป็นเป็นห้อง
เป็นห้อง
โดย
ให้เดินของน้องชุดว่างไหนน้องล่ะ
คือตรงก็มาเขียนอันนี้
ชุดมันก้มเขียมนี้
โดย
เออ เออเปิดทางออกได้สั่น
ทางออก ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้เลยแม่นบ่ บ่ทันทางแล้วว่าเนาะสมมุติว่าในอนาคตไปเฮ็ดห้องน้ำห้องในได้สิเฮ็ดอยู่บางใดนี่
บ่
โอ้เฮ็ดอยู่นี่เลยแม่นบ่ อืมเฮ็ดอยู่ในเลย เออเลินมันจ้อแน่เนาะพ่อพี่น้อง เออเด้อเอาเอาเอาก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่าผู้ใดเดียวมีโอกาสเดี๋ยวบ่จิตเองก็สินะเข้ามาหาน้องเพิ่นอีกอยู่ อ่าแต่ว่าคือตอนนี้ก็อ่าทางน้องเองเนาะหาข้าวน้องอีดาเนาะ เอาคือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็ อ่าเป็นครั้งแรกที่ว่าได้เข้ามาหาน้องเพิ่น ก็ดีมุกดีใจนั่นแหละจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าสิลองให้ทางน้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณ อ่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อนได้ป่านนี้ก็ได้เนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นเบิ่งหั่นเอาลองเบิ่งดูเอาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแน่ที่ช่วยเดือนี่
ขอขอบใจ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยครอบครัวข้าน้อย
โอ
ขอ้ให้กินบ่บกจกบ่ลง ขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปพันเฒ่าเด้อ พันเฒ่าร้อยเฒ่าเด้อ
โอ้โดยสาธุสาธุเนาะพ่อพี่น้องโอ้ถือว่าสุดยอดได้เรื่องอยู่ได้นี่เนาะ
โดย
อ่าเว้าเป็นอยู่นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอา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 เดี๋ยวบ่จิตเองเดี๋ยวเดี๋ยว สิเอาเอานาเงินให้เพิ่นพอได้ไปซื้อนะอ่า ของกินหาน้ำมันตามถนนหนทางเนาะพ่อพี่น้อง จังใดก็มีแต่ว่า อ่าดีใจน้ำน้องเด้ออ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่ก็ผู้แลเนาะพ่อพี่น้องถ้าหากว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าช่วยๆเข้ามาเดี๋ยวบ่จิตเองก็สินะ อ่าเข้ามาอีกเนาะอ่าจังใดก็ อ่า จังใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะโอเคอีหล่าเด้อเนาะอ่าโดย เอาคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ขออนาตัวหาทางน้องเพิ่นก่อนให้อีดาอ่าอยู่เฮือนอยู่ชั้นถ้าพ่อถ้าแม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ้าพ่อถ้าแม่เนาะ โอเคเอาอีดาสบายดี โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้เนาะหาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองเนาะหาคือสิได้อ่าขอตัว อ่าจบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดจังใดก็ขออ่ากราบขอบคุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าอ่าช่วยเหลือครอบครัวของอนาน้องเพิ่นและก็ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง